ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ dog-lottoAi เป็นประจำเช่นเคยครับ มาอยู่กับสูตรหวย เอ ไอ นะครับตัวนี้จะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ให้เรานะครับจะเราก็นำตัวเลขไปแทงตามหาเงินกันได้เลยครับง่ายๆครับเปิดสูตรขึ้นมานะครับสำหรับตัวสูตรก็จะมีทั้งหมดแปดห้องครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ห้องที่ดีที่สุดให้เลือกห้องแบบนี้ครับห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับสถิติด้านล่างตรงนี้ครับรูปสีเขียวยิ้มคือเข้านะครับสีแดงคือไม่เข้านะครับ สำหรับห้องนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับรอ เอ ไอ ประมวลผลให้สักครู่นะครับ แต่วันนี้แอดมินจะพาตามห้องที่มีแถบเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับนี่ครับถ้าเล่นห้องนี้ตามห้องนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ สำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับนี่ครับสถิติด้านล่างครับสีเขียวคือเข้านะครับ ส่วนสีแดงคือไม่เข้าครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรห้องนี้ครับเลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับหรือว่าสามงวดครับนี่ครับ จะผิดไม่เกินสามรอบนะครับนี่ครับ นี่ครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามครับแล้วก็เข้าครับ แล้วก็มีหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็เข้าแบบนี้ครับ สามารถแทงตามแล้วก็หาเงินได้เลยครับนี่ครับ สำหรับตัวสูตรห้องนี้จะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ หากไม่เข้าก็แทงทบนะครับนี่ครับก็มีเข้าเขียวมายาวๆครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับสำหรับห้องนี้ครับเดี๋ยวแอดมินจะพาตามห้องนี้เลยครับ มีอยู่หนึ่งห้องนะครับ แทงตามนะครับ ห้องที่สองนะครับรอบที่แปดสิบเก้าครับสูตรให้เลขคู่รูดหลังครับ สองตัวบนนะครับ สูตรให้เลขคู่รูดหลังครับไปที่หน้าเว็บครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับไปเลยครับแทงแทงหวยนะครับ เป็นยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับออกผลทุกๆห้านาทีครับ รอบที่แปดสิบเก้าครับ มาที่สองตัวบนครับ เรามาดูที่สูตรนะครับ สูตรให้เลขคู่ครับรูดหลังครับเลขคู่รูดหลังนะครับตามห้องที่สองครับ มาที่รูดหลังครับเลขคู่ครับกดเลยครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ กดใส่ราคายืนยันส่งโพยได้เลยนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับ สำหรับตัวเว็บนี้ก็จะมียี่กี่ให้แทงตามนะครับทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับออกผลทุกๆห้านาทีครับสามารถแทงตามแล้วก็หาเงินกันได้เลยนะครับ นี่ครับ รอบที่แปดสิบเก้าครับแอดมินก็ตามรอบนี้ครับ เดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับสำหรับตัวเว็บนี้นะครับ ก็เปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็แทงตามได้เลยครับง่ายๆครับไม่ต้องกินอะไรมากนะครับ สำหรับห้องอื่นก็ สามารถแทงตามได้ครับแต่ห้องที่ แอดมินแนะนำนะครับต้องเป็นห้องแบบนี้ครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับ แต่รอบนี้ให้รอนะครับรอสูตรปรับแล้วก็จับตัวเลขอยู่นะครับ นี่ครับสำหรับห้องเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับก็แทงตามได้เลยครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับเลขจะผิดไม่เกินสามรอบติดนะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ครับไม่เข้านะครับแล้วก็เข้ามาแบบนี้ครับ สำหรับล่าสุดตัวนี้ครับก็ ไม่เข้านะครับเดี๋ยวรอบนี้ต้องดูนะครับถ้าไม่เข้าก็แทงทบไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ แทงทบก็คือ การเพิ่มจำนวนเงินนะครับ เพิ่มจำนวนเงินเข้าไปครับ รอบนี้มาหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูนะครับ รอบนี้มาไหมครับอ่านี่ครับไม่มานะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราก็ตามอีกทีนะครับแล้วก็แทงทบไปอีกทีครับ หนึ่งรอบครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะครับ ห้องที่สองครับห้องเดิมครับสองตัวบนนี่ครับ สองตัวบนครับรอบที่เก้าสิบครับ เดี๋ยวแทงต่อครับตามต่อนะครับรอบที่เก้าสิบครับ ไปเลยครับสูตรให้เลขคี่ครับรูดหลังครับรอบที่เก้าสิบนะครับ มาแทงต่อกันได้เลยครับ เพื่อให้เป็นให้เห็นภาพนะครับ มาเริ่มใหม่ตรงนี้ได้ครับ แทงหวยครับ ยี่กี่เฮียหมาครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับยี่กี่เฮียหมาตัวนี้นะครับออกผลทุกๆห้านาทีครับ รอบที่เก้าสิบครับนี่ครับ ออกผลค่อนข้างเร็วครับนี่ครับเหลืออีกสามนาทีครับต้องรีบแทงครับ เปิดสูตรแล้วก็แทงตามได้เลยครับสองตัวบนครับ สูตรให้เลขคี่ครับรูดหลังครับ สองตัวบนครับมาที่รูดหลังครับ แล้วก็กดเลขคี่ครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับกดรูดได้เลยทันทีนะครับเลขก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ครับ กดรูดเลขก็จะกดให้เราทีเดียวนะครับ ไม่ต้องจิ้มทีละตัวนะครับ รอบที่แล้วไม่เข้านะครับรอบนี้ก็แทงทบไปเลยครับใส่ราคาเพิ่มจำนวนเงินเข้าไปนะครับ แทงทบครับกดยืนยันได้เลยครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ มีให้ตามทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับหาเงินกันยาวๆนะครับทั้งวันได้เลยครับ รอบ ที่เก้าสิบครับสะดวกช่องช่วงไหนก็แทงตามกันได้เลยครับนี่ครับแอดมินตามต่อรอบที่เก้าสิบนะครับ กลับมาที่ตัวสูตรนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็สอนสูตรเฉพาะห้องแถบสีน้ำเงินครับ วิธีการเดินสูตรเฉพาะห้องแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นี่ครับราย สำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับไม่ต้องไปดูตามห้อง วางเลขต่างๆนะครับดูตรงนี้ได้เลยครับรายงานผลนะครับ สิบห้ารอบล่าสุดล่าสุดออก สี่สาม นะครับตรงนี้ครับ อ่านี่ครับ ดูกันตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับตัวสูตรนะครับห้องนี้ครับ ห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบเดียวอย่างเดียวแบบนี้นะครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ สำหรับตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบครับหนึ่ง สอง สามครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สามครับ ตัวนี้ก็ผิดไปสองนะครับ รอบนี้คือเข้าก็เข้าเลยนะครับถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวทบไปรอบที่สามนะครับ นี่ครับ สำหรับ สองตัวล่างนะครับก็ยังไม่มีห้องหน้าแทงตามนะครับ ตัวสูตรก็จะมีทั้งหมดแปดห้องนะครับ สำหรับตัวสูตรของเรานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้สี่ห้องแรกก็จะเป็นสองตัวบนนะครับ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดตรงนี้ครับก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับ หรือว่าดูตรงหัวข้อตรงนี้ได้ครับหลังห้องนะครับ ห้องที่แปดอย่างนี้ครับสองตัวล่างนี่ครับ ดูตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ดูรอบนะครับ แล้วก็ดูรอบดีๆนะครับว่าถึงรอบไหนนะครับแล้วก็แทงตามให้ตรงรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับความแม่นยำของสูตรนะครับอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับ นี่ครับทบไม้ที่สองก็คือแทงทบเนี่ยครับสำหรับตัวสูตรนี้นะครับ สำหรับห้องแบบนี้ครับ แทงทบรอบที่สองครับนี่ครับหนึ่ง สองครับ นี่ครับจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ หากผิดสามารถแทงทบได้ทันทีครับ อ่าทบรอบที่สองนะครับแล้วก็สูตรให้เลขคี่ครับ เลขคี่รูดหลัง สำหรับช่องนี้นะครับตัวเลขครับ ตัวนี้คือเลขคี่รูดหลังทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัวเลขครับถ้ากดรูดก็ขึ้นมาทันทีครับ แต่หากใครที่ต้องการตัดเลขออกก็ตัดเพิ่มอีกได้ครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวสูตรก็ตัดมาให้แล้วนะครับห้าสิบตัวครับนี่ครับ เลขคี่รูดหลังครับเดี๋ยวรอออกผลอีกหนึ่งนาทีครับรอบนี้ มาไหมครับ ก็ลุ้นกันครับมาไหมครับรอบนี้ครับ ถ้าเข้าก็คือเข้าเลยนะครับถ้าไม่เข้าก็แทงทบไปอีกครับ ทบนี่ครับสำหรับห้องแบบนี้เลขจะตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับ อ่ารอออกผลอีกหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ไม่เข้าสองแล้วครับ ก็ลุ้นได้ครับนี่ครับ อ่าโอเคครับแบบนี้ครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับสูตรปรับแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับนี่ครับ รูปสีเขียว ยิ้มเนี่ยครับเข้ามาแล้วครับนี่คือถูกแล้วครับ อ่า พอเครดิตเข้าสูตรก็ปรับทันทีนะครับรอบที่ สี่สิบเจ็ดครับนี่ครับ สำหรับตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูที่หน้าเว็บครับ มาดูที่หน้าเว็บนะครับ โพยหวยครับ รอบที่ เก้าสิบ ครับนี่ครับจ่ายมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ แทงทบเรียบร้อยครับ เข้ามาแล้วครับ ถูกหวยง่ายๆแล้วครับ แบบนี้ครับ เปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็แทงตามกันได้เลยครับ หากใครสนใจสูตรนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอด dog-lottoAi นี่ครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หาเงินง่ายๆด้วยสูตรหวยยี่กี่ dog-lottoAi ครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เอ ไอ จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ให้เราแทงตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวสูตรห้อง สีน้ำเงินนะครับ ให้แทงตามนะครับ ถ้าเดินเล่นห้องนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ นี่ครับ สนใจสูตรแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอด dog-lottoAi ครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำสอนสูตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับตัวสูตรก็แจกฟรีนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หาเงินง่ายๆครับกับสูตรหวยยี่กี่ dog-lottoAi ครับ สวัสดีครับ